ดอกไม้ไหว้พระเดินเข้ามารับได้เลยนะคะทำบุญตามกำลังศรัทธา
ขอเรียนเชิญนะครับสำหรับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ แล้วก็ ซึ่งได้บอกแล้วตั้งแต่เช้านะฮะว่าวันนี้จะมี คนเยอะและก็ สมความเป็นจริงจริงๆนะฮะเพราะว่าวันอาทิตย์เนี่ยทุกอาทิตย์แหละที่ผ่านมาก็จะเนืองแน่น
น้ำเปล่า
เพราะว่าเราได้ใช้โอกาสในการพักแล้วก็ได้ตักตวงกัน นะไม่ว่าจะมาหาบรรยากาศในเขตของ พื้นที่ไร่สวนอะไรก็มีต้นไม้มันเยอะน่าอยู่นะฮะนะมีน้ำมีท่ามีแม่น้ำลำคลอง โอ้ เรียกว่า happy ใช่แหละ นะแล้วก็หาวัดดีๆวัดสวยๆวัดที่ เข้ามาเรียกมาแล้วเกิดความประทับใจอ่ะนะ ที่นี่เราก็เรียกว่าฝ่าจะมาเป็นแบบนี้ได้ ต้องผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอุปสรรค หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนานานับประการ บางท่านก็ประทับใจบางท่านก็ไม่ได้ประทับใจอะไรก็ ยอมรับในคำติชมนะฮะ นะว่าจะให้ทำอย่างไรอย่างนู้นอย่างนี้ เราเจอปัญหามาเยอะก็พยายามจะแก้ไข แล้วก็ทำตาม นะจากการทำตามก็นะมาแนะนำมาบอกกับมากล่าวอันนี้ข้อหนึ่งเนี่ยทำทำไมเนี่ยโดมที่สร้างข้างหน้าเนี่ย มันบางทัศนียภาพ แต่เรื่องแรกเรื่องแรก เต็นท์ตรงด้านหน้าเนี่ยตั้งไว้ทำไมเนี่ยบางทัศนวิสัย บางหมดจะถ่ายภาพอะไรต่ออะไรก็ไม่ได้เข้าท่าเข้าทาง เอาเต็นท์ออกไปแล้ว ตอนนี้สร้างเป็นหลักฐานสำคัญเพราะว่ามันมีประโยชน์อย่างยิ่งไม่ว่าจะหน้าร้อนหน้าฝนอะไรต่าง นะแล้วคนมาเป็นจำนวนเนี้ยท่านมาดูสภาพตอนฝนตกสิครับ โอ้โหเห็นภาพแล้วดูไม่จืด
มาน้องพลอย
นะจะหลบกันตรงไหนเพราะเราก็ไม่อยากจะสร้าง อะไรบดบังรอบๆข้างก็จะมีศาลาใหญ่ด้านหลังที่มีเต็นท์ข้างๆแล้วพอสร้างโดมก็มาโดนอีก สร้างทำไม เปลืองงบประมาณทั้งที่ว่าท่านไม่ได้เสียเงินให้กับวัดสักสลึงเดียว เอาแล้วมีเรื่องแล้ว มีหนังสือโจมตีมีคำ อะไรต่อมีอะไรอะไรกันครับนะ สร้างที่สตังวัดแล้วคนเขาทำบุญเขาเห็นดีด้วย เดี๋ยวอาจารย์วิชัยขอโทษเบรกให้ครับ มองไปพอดีต้องขออนุญาตเกี่ยวกับพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยไม่ต้องไปราวแขวนไว้ที่องค์พระประจำวันนะครับ เรามีราวแขวนไว้ให้2 จุด 3 จุดอยู่แล้ว นะตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เรียกว่า